สรุปผลการดำเนินงานและการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ ภายในอำเภอบ้านเขว้า ภายใต้การบริหารงานโดย นายเจนเจต เจนนาวิน นายอำเภอบ้านเขว้า ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้ ทำบุญตักบาตร ณ วัดปทุมวาส และถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้าเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ร่วมประชุมคณะกรรมการการจัดกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ และดำเนินการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์เชิญชวนโครงการ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ประชุมขับเคลื่อนกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และตลาดนัดชุมชนถนนสายไหม เป็นประธานยกเสาเอกโครงการบ้านเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งตำบลหนึ่งหลัง ณ วัดชีชุมพร ตำบลลุ่มลำชี ประชุมประจำเดือน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และมอบเสื้อสามารถเก่งคิดเก่งทำเก่งนำ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชุมประจำเดือน เจ้าหน้าที่พลศึกษาประจำอำเภอ ซักซ้อมแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประชุมโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนและจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์บ้านใหม่หนองแดง ตำบลชีบน สัมมนาเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรที่โรงแรมสยามริเวอร์ จังหวัดชัยภูมิ ร่วมประชุมตำบลสัญจร ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านห้วยน้ำคำ ตำบลภูแลนคา ประชุมกรรมการอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการภายในอำเภอบ้านเขว้า ประชุมการปราบปรามและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติด ประชุมคณะอนุกรรมการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนส่วนอำเภอ ชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านบ้านตาดพัฒนาตำบลตลาดแร้ง ชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานให้กับปลัดอำเภอบ้านเขว้า ร่วมประชุมตำบลสัญจร หมู่ที่สี่ ตำบลตลาดแร้ง และหมู่ที่สาม ตำบลชีบน ชี้แจงข้อราชการและติดตามผลการขับเคลื่อนกิจกรรมตามนโยบายรัฐบาล ประชุมแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร หนี้นอกระบบ และชี้แจงตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ตรวจเยี่ยมโครงการบ้านผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสได้แก่ ตำบลลุ่มลำชี ตำบลตลาดแร้ง ตรวจเยี่ยมกลุ่มอบรมการทำผ้านิ่ม ศูนย์ส่งเสริมผ้าไหมจังหวัดชัยภูมิ ตรวจเยี่ยมฟาร์มตัวอย่างตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาระบบการผลิตโคกระบือ ตามนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ชี้แจงข้อราชการเร่งด่วน เรื่องการสำรวจข้อมูลความเสียหายจากภาวะฝนทิ้งช่วง ตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง บ้านยางนาดี ตำบลชีบน ตรวจบริเวณพื้นที่ขุดเจาะบ่อบาดาล หมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ แปด ตำบลภูแลนคา เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติการบริหารจัดการ การขายสินค้าธงฟ้าต้านภัยแล้ง ประชุมชี้แจงการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ติดตามการสูบน้ำจากบึงโลโพลงสู่ลำห้วยหวาย ตำบลลุ่มลำชี สำรวจความเสียหายเบื้องต้น พื้นที่ประสบภัยฝนทิ้งช่วงบ้านหนองบ่อ ตำบลนนแดง ส่งเสริมกิจกรรม บ้านสวยเมืองสุข และร่วมรณรงค์กิจกรรม ห้าส ร่วมกับนายกเทศมนตรีตำบลลุ่มลำชี ลงพื้นที่โครงการขุดลอกลำห้วยหวาย ป้องกันตลิ่งลำน้ำชี และดูระดับน้ำในพื้นที่ลำน้ำชี ขับเคลื่อนกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมไทย นุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้นทุกวันพระ ตามนโยบายนายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ประชุมปรึกษาหารือ เร่งรัดดำเนินการ หมู่บ้านรักษาศีลห้า มอบหมายให้คณะครูกศน.ทุกตำบลเร่งรัดการบันทึกข้อมูล สมาชิกโครงการสร้างความปรองดอง สมานฉันท์หมู่บ้านรักษาศีลห้า ตรวจเยี่ยมการตกแต่งหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่จะจัดโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรม ร่วมพิธียกช่อฟ้าศาลาการประเรียนวัดเจริญผล ตำบลบ้านเข้า เปิดหมู่บ้านรักษาศีลห้า ณ วัดสุวรรณาราม บ้านคลองไผ่งาม ตำบลบ้านเข้า ร่วมกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อำเภอบ้านเข้า